ตัวใหญ่นี่ตัวนี้อ้วนเนาะอาจารย์เนาะ
หันจำเจีย
นี่อย่างเล็กครับปกติ3 ปีก็รวมๆน่าจะรวมๆ10 กว่าโลแล้วนี่ยังตัวเล็กอยู่เลย
ระวัง
อาหารมันไม่ต่อเนื่องครับ ถ้ามันได้อาหารต่อเนื่องก็ใหญ่อยู่
รอบโม
นี่พอช่วงเย็นๆเราจะนี่ก็
ครับผมก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมครับหลังจากที่เรา สูบน้ำนะครับสูบน้ำไป 2-3 ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะครับประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าก็ มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำ2เครื่องนะครับผลัดกันดับนะครับ ซึ่งดับโดยที่ว่า เราเองก็ไม่เคยทราบสาเหตุนะครับเกษตรกรก็บอกเขาไปสูบที่อื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ
หนูก็มันเนี่ย
เครื่องยนต์ดับหรอกครับเพราะว่าเครื่องยนต์ก็เพิ่งซื้อมายังไม่ถึงปีนะครับ
บักมือมันโน่
ทีนี้นะครับก็เลยถามทางพ
ปักมือเข้าโรงพยาบาลอี
ี่คนที่เขามาช่วยเราเขาบอกว่าอาจารย์ <coughs> บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขายังตอนที่จะมาสูบสระเนี่ย
แย่เนี่ย
ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าการสูบสระเนี่ยมันจะต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางเขานะครับ ทีนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเรื่องของความเชื่อแล้วก็ทางน่านเนี่ย ยังคงมีอยู่นะครับยังคงมีอยู่แล้วก็ แนวโน้มนะครับแนวโน้มที่จะ
หัดหัวแล้วเอากดหัวลงกับดิน
มีความเป็นจริงเนี่ย
เอากดหัวลงดีกว่า
คือต้องทำตามกฎเขานะครับถ้าไม่อย่างนั้นปัญหาอุปสรรคเกิดแน่นอนนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับแกก็มาจับปลานี่แหละครับเอาแหเอาอะไรมา
เป็นเงี้ยงนะ
ซึ่งช่วงก่อนหน้านั้นปลาบึกมันเยอะครับปลาบึกไซส์
เวลามันวิ่งมันเฉือนไปเลย ครับเฉือน
เกือบกิโลกว่านะครับ
โดนเส้นเลือดทะลุเลยครับ
ทีนี้พอเอาแหไปลงนะครับเอาแหไปลงแล้วได้ปลาบึกมา
วิ่งตอนมันวิ่งครับ ไม่ดึงย้อนหลังไปมันจะเกี่ยวจับเงี้ยงไว้ก่อนแล้วก็ดึงไปข้างหลัง
ทีนี้ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไป
จับเงี้ยงมัน
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาหน่อยมาเอาปลาเขาไปอ่ะไปขอเขายังอะไรอย่างงี้นะครับผมก็บอกเอาไปเลยไม่ต้องมาขอผมหรอกขอผมทำไม บอกเขาบอกไม่ได้พูดอาจารย์อ่ะผมพูดกับเจ้าที่เจ้าทางเขา ไอ้น้องผู้หญิงนะครับเขาบอกจะไปเชื่ออะไรงมงายขนาดนั้น อายุอานามก็เยอะแล้ว นะครับพอแกก็จับปลาบึกมานี่แหละครับจับปลาบึกขึ้นมายังไม่ทันพูดจบคำนะครับ
ต๊อบเอาหารถเข็นมาเข็นก่อน
ไอ้ปลาบึกมันสลัดเงี้ยงนะครับสลัดเงี้ยงเงี้ยงปักตรงระหว่างข้อมือนะครับ
ไปบอกทีมให้มาช่วยเด้อ
ต้องเอาไปผ่าที่โรงพยาบาลนะครับต้องเอาไปผ่าที่โรงพยาบาลเอาเงี้ยงปลาบึกออกนะครับ
อ๋อใช่บึกกันเนาะตัวใหญ่นะ
ทีนี้ถามว่ามันเกิดจากอะไรครับคือหนึ่งไอ้เรื่องของการจับปลาเนี่ย ถ้าบางท่าน ไม่เคย จับนะครับบางครั้งปลาบึกปลาสวายมันจะมีเงี้ยงอยู่นะครับเวลาเราจับหางขึ้นครับ ปลามันจะมีแรงในการฮึดสู้ครับไอ้ตรงระหว่างที่มันสู้คนนี่แหละครับไอ้เงี้ยงมันกลางออกทีนี้มันก็เลยไปปักโดนตรงข้อมือครับตรงข้อมือเลยคือปักค่อนข้างลึกมากนะครับ
พอได้นี่ตัวใหญ่เลยครับเนาะ
ต้องเอาทั้งปลาทั้งคนไปโรงพยาบาลนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับเราก็มา พอเรามีปัญหานะครับพอเรามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติด 3-4 รอบนะครับ ก็เลยให้ทาง ลูกศิษย์เขาไปซื้อเหล้าขาวนะครับซื้อเหล้าขาวมาสักขวดหนึ่งขวดเล็กนะครับขวดใหญ่มีตังซื้อ ขวดเล็กมา บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาว่า
ไม่เอาเหมือนเดิมเลย
ท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าพอเราบอกกล่าวเสร็จ
ตัวรุ่นนี้ถ้า
เราสูบไปตั้งแต่
รุ่นนี้โลกี่บาทครับ
เครื่องสูบมาเกือบสูบเกือบครึ่งวันครับ
ในตลาด
บ่
เครื่องสูบ2ตัวไม่ดับเลยนะครับ
เขาขายเป็นชิ้น
มันทำอะไรราบรื่นไปหมดนะครับ
ชิ้นเนาะ
บางที
ไม่น่าจะเกิน 80
บางอย่างนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับบางครั้งเรามาในพื้นที่
นี่เราไปขายให้ก็ได้
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นเมืองเก่าอย่างเมืองน่านนะครับก็
เอาไว้ เรา เอา
คือบอกตรงๆก่อนนะครับว่า
ขายค่าน้ำมันเลยครับ
อันนี้ผมอาจยังไม่เคยเล่าทุกท่านฟังคือในเขตพื้นที่ของราชมงคล
ค่าน้ำมัน
ล้านนาน่านเนี่ย
อ๋อเออครับถ้าเป็นงานบุญกันก็
มันเป็นป่าช้าเก่านะครับมันเป็นป่าช้าเก่าของสมัยก่อนนะครับเขาเลยยกให้ทางมหาลัยมาทำเป็นโรงเรียนสอนนะครับ
ครับผม ต้ม ระวังครับ
ซึ่งทุกที่ทุกทางนะครับก็
ที่เอาปล่อยเลยอันตราย
ไม่ว่าจะไปจุดไหนก็แล้วแต่ครับอย่าว่าแต่เป็นมหาลัยเลยครับใน พื้นที่หลายพื้นที่ครับก็เราเองก็ต้อง อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับก็คือเวลาจะทานข้าวจะอะไรก็ตาม
เริ่มผวาแล้วครับเนี่ย
โบราณเขานะครับก็คือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาก่อนนะครับคือท่านไม่ต้องกลัวเขาจะมาแย่งท่านกินหรอกครับเพราะยังมากขอได้บอกได้กล่าวก่อนนะครับ
สวาย
ครับอันนี้เราก็เก็บปลาขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งนะครับน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับปลาก็ยิ่งโผล่มาเยอะ ตอนแรกผมก็คิดว่าปลาค้างบ่อนะครับแต่ไปไปมาๆแล้วมันตัวนี้ได้น่าจะร่วมๆ100 กว่ากิโลแล้วครับก็สงสัยวันนั้นที่ซื้อมานะครับบางทีผมซื้อปลามาแค่100 ตัวแต่ไม่ได้นับครับเผื่อเด็กมันเอามาเทวันหลังเด็กเขา บางทีเขา มาขอฮอร์โมนบ้างขอเข็มฉีดยาบ้างเขาก็ถือปลามาเทลงบ่อนะครับ
มันผอมเนาะมันเลยดูไม่ค่อยออกเนาะ
เพราะว่าปลาส่วนใหญ่เราเองก็ไม่ได้เอาไปจำหน่ายครับก็คือ
แต่บึกมันชัดเจนครับบึกมันจะ สามเหลี่ยมแหละสามเหลี่ยมหัวกลับแหละ
อย่างเกษตรกรนะครับที่เป็นทีมงานทำงานของเราครับอย่างที่บ้านเขามีงานบุญ
ก็มามันรู้เลยครับ ครับ ครับ ครับไม่สุดหัวมันสามเหลี่ยมครับ
มีงานบวชเงี้ยครับบอกอาจารย์ขอปลาสัก 10 โลสิ
สามเหลี่ยมหัวกลับนะ ที่เอาฐานเอาฐานมันลง
ผมบอกว่า10โลให้เอารถกระบะมาใส่นะครับเขาก็เอามารถกระบะมานะครับ
ครับ ไม่มองก็รู้ครับถ้าสวายมันจะหัวมันจะเล็กกว่าตัว
ก็นะครับเท่าที่เห็นนี่นะครับก็ถ้าเป็นงานบวชก็จะ
มองก็รู้ครับเป็นลูกสามเหลี่ยม
ถังปูนเนี่ยขนาด300ลิตรนะครับก็จะเกือบเต็มนี่แหละครับก็คือ
หัวกลับ
ถ้ามาขอปลาผมส่วนใหญ่ก็ไปกินทั้งหมู่บ้านนะครับเพราะว่าคือเรามองว่าถ้าผมขายนะครับขายผมก็ได้สตังค์มาเต็มที่ก็ไม่เกิน 1,000 2,000 นะครับ
น่านเป็นจังหวัดที่เขาให้เกียรติปลามาก
ผมก็ใช้หมดนะครับไม่น่าจะเกินอาทิตย์หรอกครับเติมน้ำมันรถก็1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ในลูกศิษย์ลูกหาอีกนะครับแต่ถ้าผมให้ปลานะครับผมให้ปลาไป ประมาณสัก100 กว่ากิโลเนี่ย
อ๋อหมานอยู่คนเดียวเนาะ
ผมจะมีบ่อปลาเพิ่มอีกเป็น 10-20 บ่อนะครับในหมู่บ้านนั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ว่า
ป้า
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ
โท
ซึ่ง
โอ้มันไปกองอยู่มันจุดเดียวเขาเนาะ
ชุมชนทางน่านเนี่ย เขา เขาจะมองตัวเงินเนี่ยเป็นลำดับรองนะครับ
เฮ้ยแดน
เขามองเรื่องของความเป็นคนมากกว่านะครับเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับ
เฮ้ย จับหางยกดีกว่าพี่
เวลาผมมีงานเงี้ยผมบอกว่าผมจะต้องเคลียร์บ่อผมขอกำลังคนในหมู่บ้านนี้มาช่วยผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ เอาความชัวร์เนาะ
ผมก็ไปแจ้งไปยังคนเดียวผมบอกคนเดียวครับโทรไปบอกกันธรรมดาครับไม่ใช่ว่าทำหนังสือไปบอกครับ
อาโท
โทรไปบอกธรรมดานี่นะครับท่านเชื่อหรือเปล่าครับว่าอีกวันหนึ่งนะครับ อีกวันหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยเรือลากขึ้นได้เลยครับ
เกษตรกรที่เขาว่างงานอ่ะบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าอย่าให้มาเยอะนะเอาแค่10คน
ลากเรือขึ้นเลย
เขามากันเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับมาช่วยเราจับปลานะครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ซึ่งถามว่าทำไมเขามาเยอะขนาดนั้นน่ะ
เอารถลากเลย
คือจริงๆครับเขามาช่วยนะครับเขามา10คนผมก็คูณ3เข้าไปครับนั่นคือปลาเราต้องหมดไป30ตัวละ ถามว่าอย่างนี้ใครบ้างมาอยากมาถูกไหมครับมาปลาสวาย1ตัวก็ 5-6 กิโลแล้วครับ ก็คือเราไม่มีสตังค์ในการจ้างนะครับแต่ว่าเราก็ แบ่งปลานะครับแบ่งปลาให้ไปทานกันนะครับ ซึ่ง คนน่านเนี่ยเขาจะชอบถ้าเป็นชาวบ้านที่เขาไม่ได้มีเงินเดือนนะครับเหมือนข้าราชการนะครับ เขาก็จะอาหารหลักนะครับคือดีที่สุดก็คือลาบปลานะครับทางน่านเนี่ยเขาจะนิยมมากกับคือลาบปลาดิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าเป็นปลาเกล็ดเขาก็ถอดเกล็ดก่อนนะครับล้างควักไส้ออกให้สะอาดนะครับ แล้วก็ เอามาลาบไอการเอามาลาบของเขาเนี่ยเขาจะปาดเอาเฉพาะเนื้อนะครับไม่ใช่ว่าลาบทั้งกระดูกนะครับท่านจะเข้าใจผิดว่าเขาจะเอาไป ปาดทั้งตัวแล้วก็เอามาลาบไม่ใช่ครับเขาจะหั่นเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อจริงๆเลยนะครับเอามานะครับเอามาแล้วก็ถ้าท่านได้รับชมคลิปของผมเรื่องของปลาเวียนนะครับเขาจะเอามาลาบนะครับลาบกับสมุนไพร ข่าอ่อนบ้างขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ไอตัวอีกหนึ่งที่เขานิยมก็คือมะเข็นนะครับมะแขวน
เหลือสัก 30 ไหมครับถึงไหมข้างบน
นะครับซึ่งมีรสชาติที่จะ
ได้อยู่เนาะ
ค่อนข้างหอมนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่เคยทานมะแขวนเนี่ยโอกาสที่จะสำลักนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะมีกลิ่นฉุนแล้วก็กลิ่นค่อนข้างจะแรงนะครับ
ได้ครับจับหางอ่ะ เดี๋ยวปูนขาวโรยปุ๊บนะอยู่แล้ว
เขาจะเอามาลาบนะครับลาบปลาอย่างผมให้ปลาบึกไป1ตัวเนี่ย เขาก็ไปแล่นะครับแล่เอาเฉพาะเนื้อนะครับเฉพาะเนื้อออกมาแล้วก็ลาบนะครับ เขา พอได้ปลาบึก1ตัวเนี่ยวันนั้นผมให้ไป1ตัวเนี่ยมันหนักประมาณ รวมๆ5กิโลกว่านะครับ ได้จับได้มาตัวแรกก่อนเลยครับแล้วก็ แกก็ขับรถกลับไปบ้านน่ะ หายไปน่าจะร่วมๆ 2-3 ชั่วโมงแหละครับ ก็ถามว่าพี่จะไปไหนบอกเดี๋ยวจะเอาปลาไปลาบก่อนเดี๋ยวจะเอามาให้ นะครับเขากลับไปที่บ้านเขานะครับไปกัน 2-3 คนนะที่เหลือก็อยู่ช่วยกันนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่ากลับมาเนี่ยเมนูปลาบึกหนึ่งตัวนะครับ พี่แกทำคือหนึ่งมีต้มยำ หัวปลาบึกนะครับหัวพวกกระดูกทุกอย่างครับต้มยำแล้วก็มีลาบปลาบึกนะครับก็ ผมมองแล้วก็ น่าจะรวมๆ
ไป กุ้งครับเนาะ
3-4 กิโลแหละครับเพราะว่าทั้งผักทั้งอะไรด้วยมารวมๆสมุนไพรด้วย แล้วก็มีหนังปลาบึกทอด
คุยอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอาละ
นะครับ หนังปลาบึกทอดมี
ไม่เอาแล้ว ไปปฏิบัติเราจะ
ต้มซุป 4-5 อย่างนะครับแกเอามานะครับคือใส่ภาชนะใส่หม้อมานะครับใส่หม้อมาแล้วก็ข้าวเหนียวอีกประมาณนะครับ 3-4 กิโลนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าปลาบึกหนึ่งตัวเนี่ย ชาวบ้านวันนั้นมากัน 7-8 คนนะครับ ทุกคนกินอิ่มด้วยปลาบึกแค่หนึ่งตัว นะครับแล้วก็กลับบ้านโดย
นี่ได้เลยครับ100 โลนี่
ทุกคนมีความสุขนะครับว่าอยากจะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับทุกคนอยากมีกิจกรรมการทำอย่างนี้ร่วมกันสักปีละครั้งนะครับอันนี้ก็คือผมมองเป็นโอกาสนะครับโอกาสที่ว่า
ประมาณนี้ครับเนาะ ถ้าจะมีอยู่
เราจะสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับองค์ความรู้ที่ผมมององค์ว่าเป็นองค์ความรู้ที่ แท้จริงนะครับไม่ใช่องค์ความรู้ในเชิงการค้าหรือว่าเชิงพาณิชย์ ที่ว่าแฝงว่าท่านไปส่งเสริมแล้วก็สุดท้ายท่านก็ย้อนขายลูกพันธุ์ขายอาหารนะครับขายปุ๋ยขายยาให้เขา
เราไม่ได้เลี้ยงเยอะอย่างนี้มีปลาเหลือเยอะ
นะครับ ซึ่งโอเคครับเกษตรกรเขาไม่เคยครับเขาไม่เคยรู้จักแต่เขาเชื่อท่านว่าครับว่าท่านจะทำให้เขา มีปลากินนะครับมีอาหารมีแหล่งโปรตีนนะครับกินได้ตลอดทั้งปีนะครับแต่ว่าบนความใสซื่อบริสุทธิ์ของชุมชนเนี่ย บางท่านนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกท่านนะครับก็อาศัยจังหวะช่วงนี้ครับในการที่จะ จำหน่าย องค์ประกอบนะครับสินค้าองค์ประกอบต่างๆให้กับชุมชนนะครับอันนี้
เฮ้ย20 ตัวยังไม่บวกเพิ่มครับ
อาจารย์ว่าประมาณ20
คือ
ตัว
เราเองนะครับเราเองก็พยายามที่จะ
ให้บึกเดี๋ยวก็รอกระชังเลย
สอนให้ชุมชนได้เห็นความเป็นจริงนะครับว่า
เหลือประมาณ 20 ตัว
กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ต้นทุนหรือไม่ได้ใช้อะไรที่มันยุ่งยากมากนะครับเพียงแต่ว่าท่านเองก็ต้อง ยอมเสียสละเวลานะครับมาเพื่อที่จะ เรียนรู้นะครับเรียนรู้ถึง วิถีนะครับวิถีในการ ผลิตปลาที่ถูกต้องนะครับผลิตปลาที่ว่าไม่ได้ ไปเสียต้นทุนให้กับค่าอาหารครับค่ายาค่าอะไร ในส่วนที่มันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับอันนี้คือ
ครับเดี๋ยวเอาพวก บึกนะครับก็ใส่รถเข็นเนี่ย
วัตถุประสงค์หลักนะครับวัตถุประสงค์หลักที่เราพยายามส่งเสริมเกษตรกรนะครับ
เดี๋ยวรอต๊อกเขาไว้
ตอนนี้นะครับเราได้ปลานะครับทั้งบึกทั้งสวายมา ผมว่าปลาค้างบ่อผมเนี่ยรวมๆ300 กิโลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะครับ ส่วนที่ได้นี่นะครับคือ1เราจะเอาไปปล่อย ไว้ที่สระหน้ามหาวิทยาลัยนะครับให้เด็กๆเขาเวลาเข้ามาเดินออกกำลังกายนะครับเขาจะได้ให้อาหารปลาครับก็ผมคำนวณน่าจะสัก50ตัวนะครับไปไว้ตรงสระหน้ามหาลัยนะครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือก็คือเราจะให้กลุ่มเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านนะครับเขาเอาไป แปรรูปนะครับแปรรูปเป็นห่อหมกหรือถนอมอาหารบางอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปพัฒนาเป็นเมนูอะไรบ้างนะครับเนื่องมาจากว่ามันเป็นปลาหนังนะครับเป็นปลาบึก มีปลาบึกก็เยอะอยู่ครับปลาบึกก็ครึ่งต่อครึ่งครับแล้วก็ปลาบิ๊กหวายนะครับ
ไปเดี๋ยวมันมีที่เก็บอีกครับ
ก็แบ่งให้เขาไปนะครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่าทุกคนจะต้องมา ช่วยกันแปรรูปแล้วก็ออกความคิดนะครับว่าถ้าเราได้ปลามาปริมาณขนาดนี้นะครับเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะทำให้ ปลาเหล่านี้นะครับเก็บไว้ทานได้นานๆนะครับถ้าได้ตลอดสักปีหนึ่งก็จะดีมากนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ยินแว่วๆนะครับว่าบางท่านว่าจะเอาไปเป็นปลารมควันนะครับเป็นปลาบึกลมควันแล้วก็จะเอามาทำต้มโค้งนะครับเอาไว้ให้กับพ่อบ้านตอนเย็นๆนะครับเวลานั่งเสวนากันก็เอาต้มโค้งนะครับ ดีกว่ากินมะขามอ่อนกับ <laughs> กินแก้กับแก้มมะขามอ่อนนะครับก็ลองกินต้มโค้งดูก็ดีครับผมก็เห็นชาวบ้านเขา มีความคิดมีความรู้ ใน ที่จะมาเพิ่มมูลค่าผลผลิตปลาของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับก็เดี๋ยวเราจะนำสาระดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับประมงภูเขานะครับมาให้ท่านรับชมรับฟังในโอกาสต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เอา
ยิงใหญ่ก่อน
หมอ คุณหมอ
หญิงใหญ่มาก
แล้วไปครับ
ที่จังหวัดเขา ฝามันฝามันเข้าในหูนี่ก็มันเลย ความยกหัวออกเลย ยกหัวลงก่อน ยกหัวลงก่อน ผมเนี่ยเอาซ้อนเลยเอาไม่ออกอะไม่ออกซ้อนเลย
มันจะไปเข้าง่าย
โอ้กา เต็มนะ